สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ วันนี้เป็นบรรยากาศของ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ท้องฟ้า ตอนเช้าก็ดู เหมือนจะแจ่มใสครับ แต่ว่า เหมือนได้ยินเสียงฟ้าร้องครับ มีเมฆฝนก่อตัวมาทางด้านทิศตะวันออกครับ แต่ในที่สุดพอตอนสายๆ ฝนก็ตกลงมาเฉยเลยครับ วันนี้ภารกิจภายในสวนของผม ก็คิดว่าจะมา ทำการ ต่อเติมตกแต่งเพิงหมาแหงนที่ทำค้างไว้ครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหน ก็เอาตามที่ เวลาจะอำนวยตามที่ดินฟ้า อากาศจะ อำนวยให้แก่เราครับ ไม่ได้เร่งรีบอะไรครับ ยึดโครงเหล็กเรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะบิดบิดเบี้ยวๆครับ แต่ว่า ผมก็ไม่ได้หวังที่จะ ได้ความเพอร์เฟกต์ครับในการทำ แต่ละอย่างก็ทำไปตามฝีมือตัวเองครับ ทำไปตามสภาพที่ เป็นไปอยู่แล้วครับ <laughs> จะเอียงจะบิดจะเบี้ยวก็ไม่เป็นไรครับ เราทำเองอยู่เองใช้เอง แค่นี้ก็พอใจแล้วครับ มองผ่านช่องเข้าไปก็จะเห็นความรกครับ วางเต็มห้องครับ ก็เครื่องไม้เครื่องมือทั้งนั้นแหละครับ ที่ผมเอามาทำก็ทำเสร็จก็กองทิ้งไว้อย่างนี้แหละครับ ขี้เกียจหาครับ ขี้เกียจเอาไปขี้เกียจเอาไปเก็บเข้าที่ครับ พอเก็บเข้าที่บางทีก็ลืมครับ ก็เลยทิ้งทิ้งไว้จนกว่างานจะเสร็จครับ เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ทีเดียวครับ ส่วนตรงโน้นที่ยังโบโบก็ไม้กั้นก็อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเพิ่งจะไปล้างไปขัด เดี๋ยวก็จะมาติดครับ ส่วนผนังด้านนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ฝั่งทางนี้ก็ ก็เสร็จแล้วครับ แต่ยังไม่เรียบร้อยครับ อาจจะต้องมาตกแต่งทาสีนิดๆหน่อยๆครับ หรือบางทีอาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบอื่นก็ได้ครับ คือผมทำไปก็คิดคิดไอเดียไปครับ บางทีทำไปแล้วไม่พอใจก็รื้อใหม่ ปรับแบบใหม่ครับ กลับไปกลับมาแบบนี้นะครับ กว่าจะเสร็จก็เลยช้าครับ ส่วนสวนหย่อมก็หญ้าเขียวขจีแล้วครับ <laughs> ไม่ใช่เพราะฝนครับ แต่เป็นหญ้าเทียมครับ เขาก็เขียวอย่างนี้อยู่แล้วครับ พอกวาดใบไม้ออกก็ดูสวยงามครับ ดอกทานตะวันก็บานทั้งวันทั้งคืนครับ เป็นดอกปลอมครับ ดูแล้วก็สดชื่นครับ ก็มีฝนตกลงมาครับ ช่วงสายๆครับ ใกล้ๆเที่ยงครับ ก็ทำไปหลบฝนไปครับ พอฝนตกเสร็จก็ วันนี้ในการทำสวนของผมก็เจอทั้งแดด เจอทั้งฝนครับ ตอนนี้ก็แดดร้อนครับ พอฝนตกเสร็จก็แดดจ้าเลยครับ แล้วก็ร้อนอบอ้าวครับ ฝนตกก็ตกแบบปล่อยๆครับ ตกแม่ๆครับ ตกพอให้น่ารำคาญครับ ดินก็ยังไม่ชื้นไม่แฉะอะไรสักเท่าไหร่ครับ ดูท้องฟ้าตอนนี้ครับ <laughs> ไม่มีทีท่าว่า เป็นฟ้าที่มีฝนตกมาเมื่อเร็วๆนี้ครับ เป็นท้องฟ้าที่แจ่มใสครับ มีปุยเมฆสีขาวๆครับ ลอย แล้วก็มีดวงอาทิตย์ที่สาดแสงแดดที่ร้อนระอุครับ ส่องลงมายังพื้นโลกครับ สวนผมก็เลยวันนี้มีสองบรรยากาศครับ บรรยากาศสายฝนแล้วก็บรรยากาศที่มีแสงแดดครับ ไก่ก็ไม่รู้หายไปไหนครับ <laughs> ปล่อยมาช่วงประมาณ สี่โมงประมาณสี่โมงเช้าครับ สี่ห้าโมงเช้าประมาณนี้ครับ เขาก็ หากิน ไปตามภาษานะครับ ตอนนี้ก็อาจจะหลบแดดครับ สุ่มน้องเมย์ครับ นู่นครับ อยู่นู่นครับพ่อโจ้น กับแม่กุมภา ส่วนน้องเมย์ ไม่รู้ไปแอบอยู่ไหนครับ เพราะว่าเข้ามาเข้าใกล้ฝูงไม่ได้ครับ เพราะโจรคอยจะ ไล่จิกครับ เดินมาตรงนี้ก็เย็นดีครับ เพราะว่าเป็นร่มไม้ครับ นี่ครับ ผมจะมาแอบดูไข่ แม่กุมภาครับว่าไข่ไปกี่ฟองนะครับ นี่ครับ ไข่มา สามฟองแล้วครับ ตอนนี้ ผมว่าจะมาลื้อรังไป ไปทำความสะอาดก็ยังยังไม่ได้รื้อเลยครับรื้อไม่ทัน แม่กุมภาเขาไข่ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเอาไว้งวดหน้าครับ <laughs> ไม่ใช่หวยครับ เอาไว้โอกาสหน้าครับ ให้เขา ทิ้งรังกันครับ เดี๋ยวค่อยมาทำครับ ตอนนี้เขาไข่แล้วก็ไม่อยากมากวนครับ เดี๋ยวผมก็จะ ค่อยๆทยอยเก็บไข่ไปกิน ก็ถือว่าเป็นแหล่งอาหารอีกอย่างหนึ่งของผมครับ เลี้ยงไก่เอาไว้กินไข่ครับ ไม่ได้เลี้ยงเพื่อที่จะให้เข้าแพร่พันธุ์เป็นลูกเจี๊ยบครับ หันมาก็เจอฝรั่งครับ ฝรั่งผมเพียบเลยครับ แต่ว่าไม่ได้ห่อครับ ตอนนี้ผมไม่ได้สนใจเรื่องพืชผักในสวนเลยครับ สนใจแต่เรื่องการก่อสร้างครับ ตอนนี้เป็นช่างก่อสร้างไปครับทำเพิงหมาแหงนนั่นแหละครับทำสวนหย่อมประมาณนี้ครับ ส่วนเรื่องปลูกผักดูแลต้นไม้ก็ มอบหน้าที่ให้ภรรยาไปครับ ตอนนี้ คงจะเน่าครับ เพราะไม่ได้ห่อ ฝรั่งนี่ครับ สวนผมโซนนี้ก็ปล่อยทิ้งไปเลยครับ ไม่ได้เดินมาดูแลเท่าไหร่ครับ นู่นครับ น้องเมย์อยู่นู่นครับ <laughs> เขามีพื้นที่ส่วนตัวครับ ซูมให้ดูสักหน่อยครับ นู่นครับ นอนอยู่ ตรง ใต้ต้นฝรั่งครับ ใต้ต้นมะละกอ ก็มีความสุขเขาแหละครับ ได้ นอนบนดินครับ มีผีเสื้อด้วยครับ นี่ครับ ตัว ดำๆมี ลายจุดขาวๆครับ <laughs> มะเขือเทศ ดอกไม้ ดอกบานชื่นครับ แล้วก็ ฟักเขียวก็โตวันโตคืนครับ ลูกนี้ ส่วน ลูกที่ผมมาผสมเกสรไว้ก็ รอลุ้นครับว่าเขาจะติดหรือเปล่า ถ้า ถ้าขั้วเขาไม่เหี่ยวแล้วก็ลูกเขาไม่เหลืองก็แสดงว่า ได้ผลครับ ความจริง สามลูกแค่นี้ก็ กินไม่หมดแล้วครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ ส่วนแปลงผัก ฝีมือภรรยาผมครับเมื่อเช้า วันนี้นะครับเขาก็มา ปลูกผักเพิ่มแล้วก็ปลูกใส่กระถางครับนี่ครับ แล้วก็มาเอา ไม้มาวางเป็นแนวรั้ว วางเป็นพอสังเขปไว้ก่อนครับเดี๋ยวผมคงต้องมา คงจะต้องมาทำเสาให้เขาครับให้ มันคงถาวรครับ แน่นหนา เดี๋ยวต้อง คอยจัดรูปแบบไปเรื่อยๆครับ ว่าจะทำยังไงเพราะว่าเผลอไม่ได้ครับถ้าปล่อยไก่แล้วเราไม่มาดูแลก็ ไก่ก็ชอบมาคุยครับเมื่อวานก็ถอนรากถอนโคนไป หลายแปลงเหมือนกันครับ <laughs> นี่ครับผักที่ปลูกเพิ่มครับก็เอาไว้กินช่วงหน้าหนาวครับตอนนี้ก็ใกล้หน้าหนาว ปลูกผักกินเองก็ มีความสุข ไปแต่ละวันครับในการทำสวนของผม ไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องรีบร้อนครับ แต่ตอนนี้ร้อนครับ <laughs> ร้อนแดด กระเจี๊ยบก็อยู่แนวนู้นครับเมื่อกี้ผมมาตัดไม้ไผ่ไปครับ ซื้อมาสิบลำ ใช้ไปจะหมดแล้วครับ เครื่องมือก็ยังทิ้งอยู่นี่ครับ <laughs> จะตัดเอามา มาวางตรงนี้ครับเอามา ตั้งเป็นเป็นระแนงครับ แล้วก็ทาสี เขียวๆครับสีแบบนี้ครับ สีเขียวๆแล้วก็เอา หาดอกไม้ปลอมมาพันครับ ก็คงจะสวยดีครับ ในความคิดของผมครับ คงจะดูสดชื่นดีแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำครับต้องรอให้ไม้ไผ่ที่ ที่เตรียมไว้ แห้งก่อนครับมันจะได้ทาสีไม่ไม่ลอกครับ ไม้ไผ่ที่ตัดก็อยู่นี่ครับ เป็นท่อนๆครับ ใช้ทั้งหมดหกท่อนครับ กระเจี๊ยบ เหมือนจะแก่แล้วครับมัวแต่ ทำอย่างอื่นไม่ได้สนใจครับ ต้องเด็ดไปกินแล้วครับไม่งั้นก็คง กินไม่ได้ครับถ้าแก่แล้วเขาก็จะเหนียวครับ สวยงามดีครับกระเจี๊ยบ ชอบครับสีเขียวๆมะเขือยาวสีม่วงก็ยังอยู่ครับ มะเขือ ไข่เต่าสีม่วงเดี๋ยวต้องเด็ดไปกินกับเจียวบองครับซื้อเจียวบองมาไว้ครับ ปลาร้าบองนั่นครับ มะละกอก็ ยังดกอยู่ครับต้นนี้ ส่วนต้นนี้ก็ มีอยู่ลูกเดียวครับ <laughs> หนึ่งเดียวคนนี้ครับ ในสวนผมวันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไร มากมายครับก็มาโชว์ บรรยากาศภายในสวน ของวันเสาร์ครับ ที่ผมมา แต่งเติมกระท่อมแล้วก็ มาดู สวนผักที่ภรรยาทำไว้ครับ ตอนนี้ก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยทยอยแต่งเติมไปเรื่อยๆครับ ก็คงจะ ดูดีขึ้นไปเรื่อยๆ ลืม ลืมบอกครับว่าผมซื้อเก้าอี้ มาเมื่อวานนี้ครับ ตัวละ เท่าไหร่ร้อยห้าสิบ ซื้อมาทดสอบกันครับสองตัว อันนี้วาง กลางแจ้งไม่ได้ครับ ต้องวางในร่มเพราะว่าเป็นไม้อะไรไม่รู้ครับ ไม้ยางพาราหรือเปล่าไม่รู้ครับ เอามานั่ง แล้วก็ซื้อเสียมมาใหม่ครับ อันละร้อยครับนี่ครับ เสียมเก่าผมก็มีครับ แต่ว่า ผมทำหายไปเป็นเดือนแล้วครับ เดินหาไม่เจอครับ ไม่รู้เอาไปวางทิ้งไว้ตรงไหนครับ หาจน จนเบื่อครับ ขี้เกียจหาครับ ก็เลยซื้อใหม่เลยครับ <laughs> เวลาจะใช้ก็ไม่มีครับ ลงทุนซื้อใหม่ครับ เสียม ส่วนมากเครื่องมือในสวนผมก็จะหายบ่อยครับ บางทีทำทำไปก็ลืมไม่รู้วางทิ้งไว้ไหนครับ ผมมีธุระจะออกไปข้างนอกครับ เดี๋ยวคงต้องไปเก็บไก่กันครับ ไม่งั้น ถ้าปล่อยไว้ในสวน แปลงผักคงเละตุ้มเปะแน่นอนครับ ครับ ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ